เรือสำราญบริการท่องเที่ยวสุดหรูที่ผู้โดยสารต่างคาดหวังถึงการเดินทางสุดประทับใจที่ยากจะลืมเลือน แต่ไม่ใช่กับเรือสัญชาติอิตาเลียน Costa Concordia ที่สร้างความทรงจำอันเลวร้ายเมื่อเรือจมลงอย่างเหนือความคาดหมาย แม้จะไม่ได้มีผู้เสียชีวิตมากเท่ากับเรือไททานิก แต่ก็ได้ชื่อว่าสร้างความเสียหายมากที่สุดในประวัติศาสตร์การเดินเรือ เกิดอะไรขึ้นในค่ำคืนอันโหดร้ายของวันที่ สิบสาม มกราคม ปี สองพันสิบสอง บนผืนน้ำในท้องทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ใกล้กับเกาะ Giglio ใครจะเป็นผู้รับผิดชอบต่อความสูญเสียมหาศาลครั้งนี้ ร่วมไขความลับพร้อมเรียนรู้บทเรียนราคาแพง ผ่านเรื่องราวของ Costa Concordia เรือสำราญสุดหรูกับเหตุการณ์ที่โลกไม่มีวันลืมครับ หนึ่ง Costa Concordia เรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดของอิตาลี Costa Concordia เป็นเรือสำราญที่ถือกำเนิดมาตั้งแต่ปี สองพันหก ภายใต้การดูแลของบริษัท Costa Crociere ซึ่งเป็นบริษัทเรือสำราญยักษ์ใหญ่ของอิตาลี เรือลำนี้มีความยาวถึง สองร้อยเก้าสิบ เมตร ระวางขับน้ำกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ตัน จุผู้โดยสารได้มากถึง สี่พันสองร้อยห้าสิบสอง คน มากกว่าเรือไททานิกอันโด่งดัง จึงถือเป็นเรือสำราญที่ใหญ่ที่สุดของอิตาลีในยุคนั้น Costa Concordia ไม่ได้เป็นแค่เรือสำราญธรรมดา แต่เปรียบเสมือนเมืองลอยน้ำอันหรูหราที่มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำถึง สี่ สระ ห้า ห้องอาหาร และบาร์มากถึง สิบสาม แห่ง ตลอดจนคาสิโน สนามบาสเกตบอล ฟิตเนสเซ็นเตอร์ขนาดใหญ่ ห้องซาวน่า อ่างอาบน้ำสไตล์ตุรกี และที่น่าทึ่งก็คือยังมีสนามจำลองการแข่งรถฟอร์มูล่าวันติดตั้งอยู่บนเรือลำนี้อีกด้วยเรียกได้ว่าเป็นเรือสำราญในฝันของใครหลายๆคนเลยทีเดียวครับ ด้วยความโอ่อ่าอลังการของ Costa Concordia ทำให้มันกลายเป็นเรือสำราญสุดหรูที่ใครๆหลายคนใฝ่ฝันอยากจะได้สัมผัส โดยใช้งบประมาณในการต่อเรือสูงถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว สองหมื่น ล้านบาท แต่ใครจะรู้ว่าเรือที่สวยงามวิจิตรการตาลำนี้กำลังจะต้องพบกับเหตุการณ์ร้ายแรงที่ไม่มีใครคาดคิดซึ่งจะสร้างความเสียหายมหาศาล และกลายเป็นอุบัติเหตุทางทะเลครั้งใหญ่ที่โลกไม่มีวันลืม สอง ลำดับเหตุการณ์ค่ำคืนอันโหดร้าย หลังให้บริการมานานกว่า ห้า ปี วันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคม ปี สองพันสิบสอง ในช่วงหัวค่ำประมาณ หนึ่งทุ่มสิบห้า นาทีเสียงนกหวีดได้ดังขึ้นที่ท่าเรือ Civitavecchia ใกล้กรุงโรม เป็นสัญญาณบอกการออกเดินทางของเรือ Costa Concordia เรือสำราญหรูหราลำมหึมาได้ออกจากท่าเทียบเรือเพื่อเริ่มการเดินทางท่องเที่ยวรอบยุโรปเป็นเวลา เจ็ด วัน โดยมีจุดหมายแรกคือเมืองซาโวนาทางตอนเหนือของประเทศอิตาลี โดยเป็นเรือบรรทุกผู้โดยสารและลูกเรือรวมกันมากถึง สี่พันสองร้อยห้าสิบสอง คน ในช่วงแรกของการเดินทางทุกอย่างดูเหมือนจะราบรื่นดี ผู้โดยสารต่างเพลิดเพลินไปกับสิ่งอำนวยความสะดวกอันหรูหรา บ้างก็แช่ตัวในสระว่ายน้ำ บ้างก็รับประทานอาหารมื้อค่ำในห้องอาหารสุดหรู บ้างก็ไปเสี่ยงโชคในคาสิโน เรียกได้ว่าทุกคนกำลังสนุกสนานกับวันพักผ่อนของตัวเอง เวลาผ่านไปเพียงสองชั่วโมงครึ่งหลังจากออกจากท่าเรือ จู่ๆก็เกิดแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ตามมาด้วยเสียงดังสนั่นทั่วทั้งลำเรือในเวลาประมาณ สามทุ่มสี่สิบห้า นาที ผู้โดยสารหลายคนยังสงสัยว่ามันคืออะไร แต่แล้วไฟก็ดับวูบลงชั่วขณะ แสงไฟฉุกเฉินสลัวเริ่มสาดส่องไปทั่ว ผู้คนที่หลับไหลอยู่ในห้องพักพากันตื่นขึ้นมา ออกมายืนอยู่ตามทางเดินเพื่อสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้น ส่วนคนที่กำลังรับประทานอาหารมื้อค่ำพบว่าจานและชามเริ่มถลายตกจากโต๊ะ เครื่องดื่มหกเลอะเทอะ ซึ่งนั่นเป็นสัญญาณบอกว่าเรือกำลังเสียการทรงตัว ผู้โดยสารจึงรีบกลับเข้าไปในห้องเพื่อหยิบเสื้อกันหนาว ในตอนนั้นเองได้มีประกาศแจ้งผ่านลำโพงของเรือ บอกให้ผู้โดยสารไม่ต้องตื่นตระหนก เป็นเพียงแค่ไฟฟ้าขัดข้องชั่วคราวเท่านั้น เสียงนั้นก็ทำให้หลายคนใจชื้นขึ้นมาได้บ้าง แต่เมื่อเวลาผ่านไปพวกเขากลับรู้สึกได้ว่าเรือนั้นเอียงไปทางด้านขวามากขึ้นจนสังเกตเห็นได้ด้วยตาเปล่า ซ้ำร้ายไปกว่านั้นไม่ว่าจะเดินไปทางไหนก็เริ่มได้กลิ่นของน้ำทะเล ซึ่งนั่นเป็นสัญญาณอันตรายที่บอกว่ามันไม่ใช่เหตุขัดข้องธรรมดาอย่างที่คิด ความโกลาหลเริ่มก่อตัวขึ้นบนเรือ ผู้โดยสารบางคนเริ่มตระหนักแล้วว่าชะตากรรมของเรือลำนี้คงไม่ต่างจากเรือไททานิกที่เคยล่มเมื่อหนึ่งร้อยปีก่อน เสียงโหวกเวกเริ่มดังขึ้น คนวิ่งกันขวักไขว่เพื่อตามหาเสื้อชูชีพ บางพยายามจะไปที่ห้องนั่งเล่นเพื่อรอรับคำสั่ง แต่ก็หาทางไปไม่ถูก เพราะเรือเอียงจนการเดินนั้นเป็นไปได้อย่างยากลำบาก และยิ่งเวลาผ่านไป เรือก็ยิ่งเอียงมากขึ้นเรื่อยๆ ยี่สิบ องศา สามสิบ องศา จนของบนเรือนั้นกระจัดกระจายไปหมด คลื่นยักษ์ที่ซัดเข้ามาก็ทำให้สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลง อย่างไรก็ตามกัปตันเรือก็ไม่ยอมประกาศภาวะฉุกเฉินหรือสั่งการอพยพแต่อย่างใด คำถามที่ผุดขึ้นในใจของผู้โดยสารหลายคนในขณะนั้นคงมีเพียงแค่ว่าแท้จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมจึงยังไม่มีการแจ้งเตือนให้อพยพ และสถานการณ์จะเลวร้ายลงไปได้ถึงขั้นไหน เจ้าหน้าที่ที่ไร้ซึ่งคำตอบและทำได้เพียงพยายามให้ผู้โดยสารทุกคนใจเย็น เวลาผ่านไปเรื่อยๆ เรือยิ่งทรุดหนักลงทุกที จนผู้โดยสารบางคนตัดสินใจกระโดดลงทะเลเพราะคิดว่าน่าจะดีกว่ามานั่งรอความตายบนเรือที่ไม่รู้ชะตากรรม สถานการณ์บนเรือเริ่มวุ่นวายมากขึ้น ผู้คนต่างพยายามหาทางออกจากเรือ บางก็พยายามแย่งชิงเสื้อชูชีพ บางก็วิ่งไปมาตามทางเดินเพื่อไปยังจุดรวมพล แต่ก็ทำได้อย่างยากลำบาก เพราะตอนนี้เรือเอียงมาก และมีน้ำท่วมขังในบางส่วน อย่างไรก็ตามยังมีลูกเรือบางส่วนที่พยายามช่วยเหลือผู้โดยสารอย่างสุดความสามารถช่วยพาคนแก่หรือเด็กไปขึ้นเรือชูชีพบางคนถึงกับสละชีวิตเพื่อให้ผู้โดยสารได้ใส่เสื้อชูชีพของตนแต่เนื่องจากสถานการณ์ที่ค่อนข้างโกลาหลและมีการสื่อสารที่ล่าช้าทำให้หลายคนไม่ได้ขึ้นเรือชูชีพผู้โดยสารจำนวนมากยังคงติดค้างอยู่บนเรือลำที่กำลังจมลง ในที่สุดก็มีประกาศให้มีการอพยพอย่างเป็นทางการแต่ตอนนั้นเรือก็เอียงไปแล้วกว่า แปดสิบ องศาการอพยพจึงเป็นไปด้วยความยากลำบากผู้คนต้องปีนป่ายบนเรือน้ำทะเลที่ทะลักเข้ามาในตัวเรือสร้างอุปสรรคเป็นอย่างมากหลายคนติดค้างอยู่ในห้องพักเพราะน้ำที่ทะลักเข้ามาดันประตูเอาไว้จนเปิดออกไปไม่ได้บางส่วนถูกของหล่นทับกระบวนการอพยพดำเนินไปอย่างยากลำบากท่ามกลางความมืดและอากาศที่หนาวเย็นกว่าจะช่วยคนส่วนใหญ่ออกมาได้เวลาก็ล่วงเข้าไปเกือบเที่ยงคืน หน่วยกู้ภัยพยายามค้นหาผู้รอดชีวิตที่อาจจะติดค้างอยู่ในเรือต่อไปอีกหลายชั่วโมงแต่ก็พบเพียงร่างไร้วิญญาณของผู้โชคร้ายหลายรายมีรายงานว่าบางคนถูกน้ำดูดเข้าไปติดอยู่ในช่องแคบภายในเรือ บางก็ถูกของหนักทับจนขยับตัวไม่ได้บางรายขาดอากาศหายใจเพราะห้องเต็มไปด้วยน้ำสุดท้ายเมื่อภารกิจค้นหาผู้รอดชีวิตยุติลงยอดผู้เสียชีวิตสรุปอยู่ที่ สามสิบสอง คนเป็นผู้โดยสาร ยี่สิบเจ็ด คนและลูกเรืออีก ห้า คนส่วนผู้รอดชีวิตหลายคนที่บาดเจ็บสาหัสบอบช้ำทางจิตใจอย่างหนักจากประสบการณ์อันเลวร้ายครั้งนี้ สาม ความเสียหายมหาศาล หลังเหตุการณ์สลดใจผ่านพ้นไปเรือ Costa Concordia เสียหายหนักมากน้ำทะเลที่ทะลักเข้ามาพัดพาเอาข้าวของเครื่องใช้กระจัดกระจายไปทั่วเครื่องยนต์และระบบไฟฟ้าพังพินาศจนยากจะซ่อมแซม กระบวนการกู้ซากเรือใช้เวลานานถึงสามปีกว่าจะเสร็จสิ้นโดยต้องใช้เทคโนโลยีในการทำให้เรือลอยตัวขึ้นมาแล้วจึงลากไปเข้าอู่เพื่อแยกชิ้นส่วนบริษัทประกันภัยต้องจ่ายค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้โดยสารที่รอดชีวิตทุกคนและครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตอีกเป็นจำนวนมากนอกจากนี้ยังต้องเสียเงินในการกู้ซากอีกมหาศาลรวมแล้วค่าเสียหายสูงถึง สองพัน ล้านเหรียญสหรัฐหรือกว่า หกหมื่น ล้านบาทมากกว่าค่าต่อเรือหลายเท่าตัว Costa Concordia ถูกจารึกให้เป็นอุบัติเหตุทางทะเลที่มีมูลค่าความเสียหายสูงสุดเท่าที่เคยมีมา สี่ ความจริงที่ถูกเปิดเผย จากการสอบสวนถึงสาเหตุของเหตุการณ์ทั้งหมดในที่สุดนั้นความจริงก็ถูกเปิดเผยต้นตอของมหันตภัยในครั้งนี้ก็คือการตัดสินใจที่ผิดพลาดของกัปตัน Francesco Schettino ที่ต้องการนำเรือเข้าใกล้เกาะ Giglio เพื่อส่งสัญญาณเสียงแตรทักทายอดีตหัวหน้าของเขารวมทั้งต้องการสร้างความประทับใจให้กับผู้โดยสารในเรือที่จะได้เห็นวิวสวยๆของเกาะในระยะใกล้โดยที่ไม่ทันได้คิดว่าเป็นการกระทำที่เสี่ยงอันตรายขนาดไหน การเข้าใกล้ชายฝั่งมากจนเกินไปในเวลากลางคืนทำให้เรือเฉี่ยวชนกับโขดหินที่อยู่ใต้น้ำอย่างจังจนเกิดรอยแตกยาวถึงเจ็ดสิบเมตรที่ตัวเรือ น้ำทะเลไหลบ่าเข้ามาอย่างรุนแรงจนท่วมห้องเครื่องในตอนนั้นเซติโนรู้ดีว่ามันเป็นสถานการณ์อันตรายระดับวิกฤตแต่เขากลับพยายามปิดบังมันโดยบอกกับผู้โดยสารว่าเป็นเพียงแค่ไฟฟ้าขัดข้องเท่านั้นไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงทั้งๆที่เขาควรจะต้องสั่งอพยพออกจากเรือโดยทันทีแต่เขากลับปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปเรื่อยๆทำให้ผู้โดยสารติดค้างอยู่บนเรือที่กำลังจมลงทุกขณะโดยไม่ยอมบอกความจริง การปกปิดข้อเท็จจริงของกัปตันทำให้การอพยพเกิดขึ้นอย่างล่าช้าเพราะเมื่อมีคำสั่งอพยพในที่สุดสถานการณ์นั้นก็เลวร้ายจนแทบควบคุมไม่ได้แล้วแต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่าก็คือในยามวิกฤตเช่นนั้นกัปตันเซติโนซึ่งควรจะทำหน้าที่ดูแลผู้โดยสารกลับหนีลงเรือชูชีพไปก่อนเป็นคนแรกๆทิ้งให้ผู้คนที่เหลือต้องต่อสู้เอาชีวิตรอดกันเองโดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่าอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของหายนะในครั้งนี้การที่กัปตันหนีลงเรือชูชีพไปก่อนเขาอ้างในภายหลังว่าเผลอเสียหลักล้มลงไปในเรือชูชีพแต่ใครๆก็รู้ดีว่ามันเป็นแค่ข้ออ้างเท่านั้นความชะล่าใจและการไม่รับผิดชอบในสิ่งที่ทำของชายผู้นี้เป็นต้นเหตุทำให้เรือสำราญในฝันกลายเป็นหายนะและฆ่าชีวิตผู้คนไปมากมาย กัปตันเซติโนถูกตั้งข้อหาประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและทอดทิ้งเรือในยามอันตรายหลักฐานชัดเจนจากการสอบสวนว่าเขาพยายามแก้ตัวและบิดเบือนความจริงหลายครั้งเช่นอ้างว่าแผนที่นำทางมีข้อผิดพลาดทั้งที่มันชัดเจนว่าเขาจงใจนำเรือเข้าไปใกล้ชายฝั่งเองเขาให้การอย่างสับสนว่าไฟฟ้าดับทำให้เรือเสียหลักชนโขดหินทั้งที่จริงๆแล้วการชนทำให้ไฟฟ้าดับต่างหากและที่สำคัญก็คือเขายืนยันว่าเสียหลักร่วงลงไปในเรือชูชีพโดยไม่ได้ตั้งใจซึ่งไม่มีใครเชื่อถ้อยคำนี้เลยท้ายที่สุดแล้ว Francesco Schettino จึงถูกตัดสินจำคุกสิบหกปีฐานก่ออาชญากรรมอย่างร้ายแรงหลายข้อหา คดีอื้อฉาวของเรือ Costa Concordia ทิ้งบทเรียนสำคัญให้กับผู้คนทั่วโลกได้เรียนรู้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของความรับผิดชอบการรักษาวินัยและหน้าที่ของผู้ที่ต้องตัดสินใจในยามที่เกิดวิกฤตการณ์ร้ายแรงผู้นำจะต้องไม่หนีปัญหารู้จักลำดับความสำคัญและที่สำคัญนั้นก็คือต้องมีสติเพราะชีวิตมนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่มีค่าเกินกว่าจะมาสูญเสียไปกับความผิดพลาดหรือความชะล่าใจของใครสักคนนั่นเอง